คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณเอม อ่ะผมดูข้อมูลก่อนนะครับคุณเอมมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเอมครับตอนที่ได้ไปพักอาศัยบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดแล้วก็ได้พบเจอกับเรื่องราวชวนหลอนภายในบ้านเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักห้าปีที่ผ่านมาครับคุณเอมมาพร้อมกับเรื่องของบ้านหม่อนมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณเอมกันเลยครับสวัสดีครับคุณเอม
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
จากสายที่สี่กระโดดมาเป็นสายที่สองตกใจไหมคะ
ตกใจค่ะกำลังเอาลูกนอน
เออนะฮะคุณเอมตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
เกษตรนวมินทร์ค่ะ
อยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะฮะแล้วก็เราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ค่ะ ยังค่ะยังไม่เคยค่ะ
แล้วปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ฟังสดค่ะตอนนี้ก็ฟังอยู่
ส่วนมาก ส่วนมากเป็นฟังสดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
หนึ่งในผู้แข็งแกร่งปกติเนี่ยจะดับไปก่อนจอหรือจอดับไปก่อนฮะ
ไม่ค่ะปกติลูกก็ยังไม่ดับค่ะก็เลยเอาลูกนอน
อ๋อเอาลูกนอนก่อนแล้วปกติดูไลฟ์จนจบรายการเลยป่ะ
ส่วนใหญ่จบค่ะ
โอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆแข็งแกร่งมากตีสี่เลยนะ
มีเคยถึงตีห้าเลยค่ะ
อือหือแน่นอนจริงๆแฟนพันธุ์แท้ สุดยอด <laughs> นะฮะคุณเอมมาว่ากันถึงเรื่องนี้นะครับเรื่องที่จะพาเราย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยไป
ค่ะ
พักอาศัยบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้เข้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องของบ้านหม่อนไปเจออะไรมาคุณเอม
ค่ะก็คือเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปประมาณปีห้าเก้าอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับ
ค่ะตอนนั้นคือเอมต้องไปเรียนต่อที่ภาคเหนือค่ะแล้วก็เพื่อนสนิทเอมเขามีบ้านอยู่ที่ที่ภาคเหนือพอดีจังหวัดเดียวกัน
ครับ
เพื่อนก็เลยชวนไปไปอาศัยที่บ้านเพื่อนนะคะจะได้ประหยัดตัวค่าใช้จ่าย
อืม
เรื่องที่พักอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตอนนั้นที่เดินทางไปอะค่ะก็คือมันเป็นการเดินทางไปแบบกระทันหัน
อืม
ก็คือเอ็มนั่งรถไฟไปกับเพื่อนตอนกลางคืนกะว่าเดี๋ยวเช้าก็ไปถึงพอดี
ครับ
ก็เลยเพื่อนก็เลยไม่ได้แจ้งที่บ้านไว้ก่อนนะคะ แล้วพอตอนไปถึงอะค่ะตอนเอ่อที่ไปถึงบ้าน สักครู่นะคะ
ได้ครับได้ครับ
<laughs> ตอนไปถึงจังหวะที่รถใกล้จะถึงบ้านเพื่อนนะคะ
อืมอืม
เพื่อนเขาก็จะชี้ให้ดูว่าเนี่ยเนี่ยบ้านหลังนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอ็มก็มองตามมือเพื่อนที่ชี้ให้ดู
อืม
ตอนแรกก็คือเอ็มเห็นผู้เหมือนคนยืนอยู่ที่ชั้นสองจากจากหน้าต่างอะค่ะ
ครับ
เขายืนมองมาอยู่ตอนแรกก็เป็นญาติหรือเปล่าหรือเป็นแม่เพื่อนหรือเปล่าเอ็มก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจค่ะ
อืม
แล้วพอรถไปจอดถึงหน้าบ้านเออเอ็มขออธิบายตัวบ้านก่อนนะคะก็คือจะเป็นบ้านสองชั้น
ครับ
ข้างล่างเป็นปูนข้างบนเป็นไม้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวบันไดบ้านจะอยู่นอกตัวบ้าน
อืม
บันไดที่จะขึ้นชั้นสองอะค่ะอยู่นอกตัวบ้าน แล้วก็ถ้าหันหน้าเข้าตัวบ้าน ตัวศาลพระภูมิอะค่ะจะอยู่ทางขวามือ
อืม
ค่ะก็คือพอรถไปจอดถึงปุ๊บ เพื่อนก็เดินนำเข้าไปในบ้านเอ็มก็หยิบของอยู่เนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็พอกำลังจะเดินตามเพื่อนเข้าไปก็คือเห็นผู้หญิงคนนึงยืนอยู่ตรงหัวกระไดด้านบน
อืม
แล้วเขาก็มองมาเขาพอมองขึ้นไปค่ะเขาก็เดินหลบเข้าไปข้างในบ้าน
ครับ
เอ็มก็อ้าวใครทำไมถึงไม่ลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เอ็มก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวเพื่อนก็คงพาขึ้นไปแนะนำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเดินตามเพื่อนเข้าไปในบ้านไปหาคุณแม่เพื่อนนะคะก็กล่าวทักทายปกติอะค่ะก็สวัสดีคุณแม่ แจ้งคุณแม่ให้ทราบว่าว่าจะมาขออาศัยอยู่ด้วยช่วงที่เรียนนะคะ
ครับ
คือคุณแม่เพื่อนก็ก็แบบต้อนรับขับสู้ดีมากเลยนะคะ
อืม
ก็คือให้อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า พอเพื่อนเพื่อนบอกแม่ค่ะแล้วแม่ก็เหมือนพูดกับเพื่อนว่าก็ดีเลยมาอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็อยู่บ้านคนเดียวด้วย
ครับ
ห้องก็ห้องอีกห้องนึงก็ว่างอยู่แล้ว
อืม อืม
ตอนนั้นก็อ้าว แล้ว ใครอยู่ข้างบนแต่แต่ก็คือไม่ได้ไม่ได้พูดออกไปนะคะ
ครับ
แล้วแม่ก็เลยขอตัวออกไปขายของต่อแล้วเพื่อนนะคะก็คือจะชวนให้เอาของขึ้นไปเก็บข้างบน
อืม
ตอนจังหวะที่จะเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อเอาของไปเก็บอะค่ะ ตัวที่เอ็มบอกว่าศาลจะอยู่ก่อนทางขึ้น พอเอ็มเห็นศาลเอ็มก็เลยคิดว่า เอ๊ะหรือว่าคนที่เอ็มเห็นน่ะ
ครับ
เขาคือเจ้าที่หรือเปล่าเพราะว่าเอ็มมาถึงเอ็มไม่ได้ไหว้เลย
อืม ครับ
แล้วเขาเอ็มเป็นคนแปลกหน้าหรือเปล่า แล้วเอ็มก็เลยยกมือไหว้แล้วก็เหมือนประมาณว่าเหมือนเวลาเราไปนอนที่ไหนอะค่ะก็คือว่า นี่เอ็มมานอนนะเอ็มมาขออยู่อาศัยด้วยนะเอ็มมาดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
คุ้มครองเอ็มด้วยอย่าอย่าแบบอย่ามาหลอกเอ็มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแล้วพอเสร็จแล้วเอ็มก็เดินขึ้นไปเพื่อจะเอาของเก็บอะค่ะ
ครับ
ก็คือพอขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะข้างบนก็คือจะมีห้องอยู่สองห้อง
อืม
เป็นห้องนอนเล็กกับห้องนอนใหญ่ตัวประตูข้างนอกเปิดเข้าไปค่ะจะเห็นประตูเห็นห้องนอนเล็กก่อนแล้วห้องนอนใหญ่ก็จะอยู่ถัดไป
ครับ
หน้าห้องนอนเล็กอะค่ะก็จะมีตู้เสื้อผ้าใบใหญ่ใบนึงเป็นตู้ไม้เก่าๆ
อืม
ไว้เก็บผ้าเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือช่วงที่เอ็มไปอยู่ สัปดาห์แรกระหว่างรอโรงเรียนเปิดเทอมอย่างเงี้ยค่ะเอ็มก็ไปอยู่ก็ช่วยงานบ้านปกติอะค่ะกวาดบ้านถูบ้านซักผ้า
ครับ
อาทิตย์แรกอยู่ก็คือไม่เจออะไรเลยนะคะไม่มีอะไรเลยทุกอย่างปกติ
อืม
อ๋อ นิดนึงค่ะพี่แจ๊คตัวบ้านชั้นสองค่ะเขาจะมีหน้าต่างอยู่รอบบ้านเลย
ครับ อืม อืม
ก็คือถ้าเปิดหน้าต่างไว้หมดอะค่ะลมก็คือจะผ่านทางบ้านเลยทุกห้องผ่านกันหมดเลย
ครับ
แล้ว ก็คืออาทิตย์แรกที่เอ็มอยู่ก็คือไม่มีอะไรทุกอย่างปกติ
อืม
จนมาวันหนึ่งอะค่ะพี่แจ๊ค เอ็มต้องไปเอ็มซักผ้าตากผ้าใช่ไหมคะจนถึงเวลาช่วงเย็นๆหน่อยก็คือต้องเก็บผ้าขึ้นข้างบน
ครับ อืม
แล้วเพื่อนเอ็มก็ทำอะไรอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะเอ็มก็ไปเอาผ้าขึ้นไปเก็บข้างบนถือขึ้นไปแล้วเอ็มก็วางไว้หน้าห้องก่อน
ครับ ครับ
เอ็มก็กะว่าอ่ะเดี๋ยวเอ็มเอาเข้าไปทำธุระในห้องก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาพับผ้าเพื่อจะเอาเข้าตู้ข้างหน้า
อืม
ข้างหน้าห้องอะค่ะ
ครับ
แล้วจังหวะที่เอ็มเดินเข้าไปข้างในห้อง เอ็มก็ได้ยินเสียงเหมือนคนมีใครเดินอยู่หน้าห้องอะค่ะ
อืม
เอ็มก็เลยนึกว่าเพื่อน เอ็มก็เลยตะโกนเรียกว่าเฮ้ยขึ้นมาเหรออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็แล้วก็ไม่มีเสียงตอบค่ะแต่ว่าจังหวะที่เอ็มเรียกไปอะค่ะ
อืม
เสียงนั้นนะคะก็คือวิ่งตุ๊บตุ๊บตุ๊บเข้าไปในห้องข้างๆที่เป็นห้องนอนใหญ่
ครับ อืม
แต่ว่าที่มันแปลกคือ เสียงที่วิ่งเข้าไปอะค่ะไม่มีเสียงประตูเปิด
อืม
หรือปิดเลย
อืมอืม
ค่ะ เอ็มก็เอ๊ะแล้วใครแล้วเข้าไปได้ยังไงเอ็มก็เลยโผล่หน้าออกมาเพื่อจะดูว่ามีใครหรือเปล่าหรือมีแมวหรือมีอะไรหรือเปล่า
ครับ เออ ครับ
แต่ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ เอ็มก็เลยเออหรือว่าเอ็มหูฝาด
อืม
เอ็มก็เลยเดินมาหน้าห้องเพื่อที่จะพับผ้าต่อค่ะ
ครับ
แล้วพอตอนเอ็มพับผ้าอยู่สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงเบาๆเหมือนเป็นเสียงลอยมากับลมอะค่ะ
อืม
เสียงเหมือนคนพึมพำพึมพำอะไรในลำคอแบบอืม อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอ็มก็ เสียงใคร
ครับ
เสียงอะไรแต่เอ็มก็เอ็มก็พับผ้าต่อก็ไม่ได้สนใจนึกว่ามันเป็นเสียงมากับลมปกติเนี้ยค่ะ แล้วสักพักหนึ่งเสียงค่ะมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
จนเอ็มอะเริ่มสงสัยว่ามันคือเสียงอะไรเอ็มก็เลยหยุดพับผ้า
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วพอพอหยุดพับผ้าสักพักหนึ่งเอ็มก็พอเอ็มก็พยายามตั้งใจฟังว่ามันคือเสียงอะไรสักพักไอเสียงฮีฮีเนี่ยค่ะก็มาดังอยู่ข้างหลัง
ครับ
แล้วก็สัญชาตญาณเราค่ะพอเรารู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังเราก็จะหันไปใช่ไหมคะ
อืม
แล้วจังหวะที่เอ็มหันไปอ่ะก็คือมีเอ็มเห็นเป็นคุณยายคนหนึ่งแกนั่งกอดเข่า
เป็นคุณยาย
แล้วแกก็ ใช่ค่ะ
เออ
นั่งกอดเข่าแล้วก็เอียงคอมองหน้าเอ็ม
ครับ
แล้วก็ทำเสียงฮีฮีอยู่ในคอค่ะ
อืมอืม
แล้วคือแกก็ใส่
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวนะคุณยายกอดเข่าเอียงคอมองหน้าแล้วก็
ใช่ค่ะ
<chuckles> อย่างเงี้ยเหรอ
คือหน้าตอนจังหวะหันไปใช่ค่ะจังหวะหันไปอ่ะหน้าเอ็มกับหน้ายายอ่ะห่างกันแค่คืบนึงค่ะ
เฮ้ย เออเออ
แล้วแกคือแกนั่งอยู่ข้างหลังแล้วแล้วเอ็มก็ตกใจคือแกใส่ชุดเป็นแบบชุดทางเหนือค่ะเป็นผ้าเหนือแล้วก็ใส่เป็นผ้าถุงผ้าถุงเป็นซิ่นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม ครับ ครับ
แล้วเอ็มก็ตกใจเอ็มก็เลยตะโกนเรียกเพื่อน
เออ
แล้วพอเพื่อนจังหวะที่เพื่อนเอ็มกำลังจะขึ้นมาเป็นเสียงตึ้งตึ้งตึ้งวิ่งมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วคุณยายแกก็คลานตึ๊บตึ๊บเข้าไปในห้องที่เอ็มนอน
อุ้ย คลานเหรอ
ใช่ค่ะคลานสี่ขาเข้าไปในห้องนั้นที่เอ็มนอน
ครับ เออ เออ
แล้วเพื่อนก็ขึ้นมาว่าอะไรอะไรตะโกนอะไร
เออ
เอ็มก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนออกไปจากตรงนี้ก่อนเอาเอาออกไปจากตรงนี้ก่อนคือจังหวะนั้นคือยังไงก็ได้ออกจากตรงนี้ก่อนนะคะ
ครับ อืม
แล้วพอเพื่อนก็พาลงมาข้างล่างเอ็มก็นั่งตั้งสติอยู่สักพักหนึ่ง แล้ว
อืม
เพื่อนอ่ะก็เลยพูดแล้วเอ็มก็เลยเล่าที่เอ็มเจอให้เพื่อนฟัง
ครับ
แล้วเพื่อนบอกว่าเอ้ยทำไม ที่พูดมาเหมือนหม่อนเลย
เออ
แล้วเอ็มอ่ะเพิ่งไปเอ็มก็ไม่รู้ว่าหม่อนคืออะไรแล้วเพื่อนก็บอกว่า
ครับ
หม่อนคือแม่ของแม่แต่ว่าแกเสียไปแล้วนะ
อ๋อแม่ของแม่ทางนู้นเขาเรียกว่าหม่อน
เอ็มก็เลย ค่ะ
เออ
แล้วเอ็มก็อ้าวแล้ว แล้วยังไงอ่ะ
เออ
แล้วเพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอแม่กลับมาตอนกินข้าวเย็นอ่ะเดี๋ยวถามแม่ให้
เออ
ค่ะก็เอ็มก็รอจนตอนแม่กลับมาทานข้าวเย็นแล้วเพื่อนก็เลยเล่าให้แม่ฟังว่าเนี่ย
ครับ
เอ็มเจออย่างนี้อย่างนี้
อืม
แล้วเพื่อนแม่อะค่ะแม่ของเพื่อนก็พูดเหมือนที่เพื่อนเอ็มพูดว่า เออเหมือนหม่อนเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าแล้วเอ็มก็เลยเงียบแล้วแม่ก็แต่ที่แม่พูดไม่เหมือนเพื่อนอย่างหนึ่งค่ะก็คือแม่บอกว่าแต่ว่า หม่อนอ่ะ เขาก็ก็เสียไปนานแล้วนะแต่ว่าชุดที่เอ็มเห็นน่ะ
อืม
เป็นชุดเดียวกันกับวันที่หม่อนเสียเลย
ครับ
ค่ะแล้วแกก็บอกว่าก็นี่ไงก็ห้องที่เอ็มนอนอ่ะ ห้องนั้นแหละเตียงนั้นแหละ
อืม
แกเสียที่นั่นแหละ
ครับ
แล้วเพื่อนบอกว่าอ้าวแล้วแล้วทำไมอยู่ดีๆถึงเพิ่งเจอ
อา
ค่ะ ก็อยู่มาเป็นอาทิตย์แล้วไม่เคยเจอไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วแม่เลยบอกว่า อ๋อหรือว่าเพราะว่าแม่ยังไม่เคยบอกหมอนหรือเปล่าว่า
อืม
ว่าเรามาอยู่ด้วยยังไม่เคยขอแกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แกเป็นคนหวงบ้านหวงของ
อืม อืม
ค่ะ แล้วพอทีเนี้ย แม่ค่ะก็เลยพูดขึ้นมาลอยๆประมาณว่า เออนี่นะแม่น้องมาอยู่ด้วยนะให้น้องอยู่ด้วย
ครับ
น้องมาอยู่แป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวน้องเรียนจบน้องก็กลับ
ครับ
เนี่ยค่ะพอแม่พูดจบมันก็เป็นเสียงดังตึ้ง
อืม
มาจากข้างบนบ้านค่ะแต่มันเป็นตึ้งที่ดังดังจนบ้านสั่นนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ตึ้งแบบเนี้ย มันดีหรือไม่ดีวะ เออ
เอมอ่ะก็เลยมองหน้ากับเพื่อน
เออ
คือได้ยินกันทั้งคู่มันจนบ้านมันสั่นอ่ะพี่แจ๊ค
เหมือนกระทืบเท้าอย่างงี้ป่ะ
ก็เลยมองหน้ากัน ใช่ใช่ใช่มันเหมือนเสียงกระทืบเท้า
เฮ้ย เออ
แต่ว่าแล้วยังก็เลยมองหน้าแล้วก็เลยหันไปถามแม่ว่า แม่ได้ยินปะคะ
อืม
แต่แม่อะค่ะทั้งไม่ได้ยินทั้งไม่รู้สึกว่าบ้านสั่นก็ไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะ
เฮ้ย เออ
แล้วของเพื่อนก็เลยมองหน้ากันว่าเอ้ย แล้วแล้วมันคืออะไรอ่ะ
อืม
แต่ว่า แล้วแม่ค่ะก็เลยเล่าให้ฟังว่า แก ห่วงบ้านห่วงของมาแบบเนี้ยตั้งแต่ตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วพอแกเสียค่ะช่วงที่แกเสียแรกๆอะค่ะทั้งญาติทั้ง ทั้งพี่น้องก็คือไม่มีใครกล้าขึ้นไป
ครับ
ขึ้นไปข้างบนบ้านนะคะชั้นสอง
อืมอืม
ก็คือเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่น้องชายของแม่ค่ะจะขึ้นไปเอาของที่ห้องใหญ่ห้องนอนใหญ่แต่ว่าวันนั้นไม่มีใครอยู่
ครับ อืม
แล้วแกก็เลยเหมือนขึ้นไปโดยพลการเนี่ยค่ะ
ครับ
แกก็ขึ้นไปเอาของแล้วจังหวะที่แกจะเดินเข้าไปที่ห้องนอนใหญ่ค่ะตัว หน้าห้องนอนใหญ่จะมีรูปของหม่อนอยู่แล้วก็มีธูปที่ใช้ไหว้ตั้งไหว้อะค่ะ
อืม ครับ
ใช้เสียบธูปที่ไหว้กระถางธูปแล้วตัวกระถางธูปเนี้ยก็หล่นลงมา
อืม
หล่นลงมาที่พื้นค่ะ แต่ว่าเออน้องของแม่แกก็เหมือนไม่ได้สนใจค่ะแกรีบจะไปเอาของ
ครับ
แกก็เดินผ่านไปคือจะเดินไปห้องนอนใหญ่เพื่อเอาของค่ะแต่กระถางธูปอันเนี้ยก็กลิ้ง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 ตามแก
อืม
แกก็เลยหยุด แล้วเหมือนกระถางธูปเนี้ยก็ไปขวางตรงทางหน้าห้องใหญ่อะค่ะหน้าห้องนอนใหญ่
อืมอืม
แกก็เลย คือด้วยด้วยความที่เป็นลูกก็รู้อยู่แล้วว่าแม่เป็นยังไงตั้งแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
แกก็เลยแกก็เลยถอยออกมาและจังหวะที่ถอยอะค่ะคือกระถางธูปก็เลื่อนตามอย่างนั้นนะคะมาจนถึงหน้าประตูบ้าน
โห
นั่นแหละค่ะพอเป็นเหตุการณ์นั้นก็คือยังไม่หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปชั้นสองอีกเลย
อ่า
แล้วพอเอ็มรู้อย่างเงี้ยค่ะเอ็มก็เลยพอเวลาไปไปทำบุญหรือว่าใส่บาตรหน้าบ้านอะไรเงี้ยเอ็มก็จะระลึกถึงแกเอาแต่ว่า
อ่า อ่า ครับ
หลังจากนั้นก็คือไม่เจอจังๆอะค่ะเจอแค่แบบ ว่ามีใครเดินเข้ามาในห้องนอนใหญ่หรือว่าจะเข้าไปในห้องแล้วเหมือนมีคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า คือเจอ
ได้ยินเสียงแวบๆเห็นแวบ
เจอแวบๆเรื่อยๆแต่ไม่ได้เจอตัวเป็นๆจังๆเออเออเออ
ๆใช่ค่ะ เจอแค่แค่นั้นตลอดจนเรียนจบอะค่ะ
เออ โอ้จิตแข็งเหมือนกันนะเนี่ย เออ
ค่ะ
เออ
เหมือนปกติหนูหนูไปหนูเคยไปครอบ ไปรับขันมาค่ะตั้งแต่ตอนที่เรียน ประถมที่เป็นหนูเป็นนาฏศิลป์นะคะแล้วพอตั้งแต่รับมาก็มันเห็นแบบแบบแบบอยู่แล้วอะค่ะพี่แจ๊คแต่ยังไม่เคยเจอจัง
อ่า อ๋อคือตัวของคุณเอมเนี่ยเป็นคนที่เห็นอยู่แล้ว ก็เลยพอที่จะมีสติทำใจได้
ๆค่ะ
อ่ะเข้าใจละ
ค่ะ
คือคือถ้าเป็นเด็กทั่วไปผมถามหน่อยอะเจอแบบนั้นเนี่ยพอแม่ขอบอกว่าให้ลูกหลานเนี่ยมันมาอยู่หน่อยนะน้องมันมันมาเรียนไม่ทำอะไรหรอกเสียงกระทืบเท้าดังตึ้ง ใครจะอยู่ ถูกปะ
<laughs> ค่ะ
เออคือแน่นอนว่ามันคือการแสดงอาการที่ไม่พอใจอ่ะ
ค่ะ
เออหรือเขาอาจจะเป็นการแสดงความรับรู้ในรูปแบบของท่านหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะดูเหมือนว่าท่านน่าจะเป็นคนดุ
ที่ ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ที่เอ็มคุยกับเพื่อนก็คือ
อืม
คือกะคุยกันว่า ไอ้เสียงที่ได้ยินอ่ะมันคือมันดังที่เอ็มก็คิดเหมือนพี่แจ๊คว่ามันคือเสียงกระทืบเท้า
อืม อืม
ตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะแกไม่พอใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็คุยอยู่ว่าถ้าถ้าแกไม่พอใจจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าถ้ายังเจอแบบนี้อีกเนี่ยเอ็มก็เอ็มก็จะไปเช่าหออยู่ก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คือหลังจากนั้นก็คือไม่ไม่ยังไม่เจอจังๆอีก
อืม ครับ อืมแล้วก็อยู่จนกระทั่งเรียนจบ
ใช่ค่ะ
เออสุดยอดจิตแข็งมากนะฮะนั่นคือเรื่องของบ้านหม่อนหม่อนในที่นี้เนี่ยเป็นภาษาทางเหนือ แปลว่า
ใช่ค่ะ
ทวด
แต่เอ็มเห็นในคอมเมนต์เหมือนบอกว่าเป็นทวดแต่แต่ว่าแม่แม่ของแม่ของเพื่อนเขาเรียกว่าแม่เอ็มก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าแม่ของแม่หรือว่า
เป็นอืม อืม ประมาณนั้นน่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ระดับนั้นขึ้นไป นะครับคือหม่อนตามความเข้าใจคนทั่วไปเนี่ยผมจะนึกถึงตัวหม่อน
น่าจะใช่
ตัวหม่อนที่เอามาเลี้ยงทำเป็นไหม
อ๋อ
เออนะครับผมเพิ่งทราบ
ค่ะ ถ้าเป็นภาษากลางก็จะนึกถึงตัวหม่อน
เออผมเพิ่งทราบคำนี้ว่าอ๋อทางเหนือเนี่ยเขาเรียกญาติผู้ใหญ่ที่เหนือกว่าทางแม่ขึ้นไปเนี่ยประมาณทวดเรียกว่าหม่อน
ใช่ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
โอเคคุณเอมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดระหว่างที่คุยกันเมื่อกี้
จะประมาณนั้น
ผมได้ยินเสียงน่าจะเป็นน้องแมวหรือว่าน้องลูก
เออไม่ไม่มีค่ะลูกไปนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ
เลี้ยงแมวไหม
แมวอยู่ข้างนอกหมดเลย แมวไม่แมวไม่ร้องค่ะพี่แจ๊ค
เลี้ยงแมวไหม
เลี้ยงค่ะ
อ่าแมวร้องได้ยิน ชัดเจน
หนู บ้านหนูแมวไม่ร้องนะคะ
ร้องเลยก็ได้ยินทั้งทั้งทั้งสองหมื่นกว่าคนน่ะ
นะคะ
อืมแมวร้อง มันร้องไกลๆมันร้องไกลๆระหว่างที่ตัวของคุณเอมพูดอ่ะคุณเอมอาจจะไม่ได้ยินก็ได้แต่เสียงอ่ะมันเข้ามาในหูฟังผมชัดเจน
ค่ะค่ะโอเคแมวร้อง
เออนะครับ
ค่ะ
ได้ครับคุณเอมนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของบ้านหม่อนนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆคุณเอมที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก หก ล้านรับ หก ล้าน ทั้ง iOS และ Android